เรามาดูกันครับว่าหลังจาก ฝนแรกของฤดูกาล มันจะเป็นอย่างไร หลังจากร้อนมานานครับห่างหายจากฝนมานานมากๆและช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะร้อนมากๆครับ เมื่อคืนก็ ตกอยู่ครับ ตกลงมา ไม่หนักแต่ก็ ปานกลางแล้วครับแต่ก็นานอยู่ แล้วก็หยุดไปมาเริ่มอีกก็ช่วงเช้าๆนะครับ เราไปดูแปลงสาธิตของเราครับ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ฟากฝั่งเป็นทุ่งนา ก็ได้น้ำ มาสำรวจดูว่าพื้นที่ของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่เป็นคลองระบายน้ำเล็กๆของเราครับก็ ดินก็ พังลงไป เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ดีหน่อยที่มันเป็นหญ้านะครับ ข้างๆ ก็ไม่พังเท่าไหร่ นี่คือหลังจากฝนเทลงมานะครับแปลงของเราดูสิว่าจะเข้าไปได้ไหม พอได้อยู่ครับ ดินก็ไม่ได้เละเท่าไหร่มากครับ นะครับ ไม่เละเท่าไหร่ ได้อยู่ เดินได้อยู่ แต่จะมีบางที่ครับที่มันน้ำไม่ค่อยระบาย ตรงนี้ แต่มันยังไม่เละเท่าไหร่เราคงจะ ทำให้เป็นสภาพเหมือนเดิมแล้วถึงจะ สามารถเข้ามา จัดการแปลงได้ก็คือ ต้องปล่อยให้หญ้าขึ้นครับ นะครับ นี่ครับ ถ้าที่ตรงไหนมันเป็น ก็จะเละไปเนี่ย น้ำมันจะมา รวมกันอยู่ตรงนี้แล้วมัน ต้องเร่งทำแปลงแล้วก็ ทำให้พื้นมันเทนะครับ ให้น้ำมันเทไหลออกมา แปลงสาธิตแปลงนี้เราตีไว้ทั้งหมด 8 ร่องครับ ทำเป็นร่องปลูกดาวเรือง 8 ร่อง ระยะห่างระหว่างร่องก็ ระหว่างหลักครับ 2 เมตร 2 เมตร ส่วนความยาวนี่ก็น่าจะประมาณสัก อันนี้ยังไม่ได้วัดนะครับ ความยาวของร่อง น่าจะประมาณสัก 30 เมตรได้ไหม น่าจะอยู่ประมาณนั้น แต่วางคร่าวๆว่า 8 ร่องเนี่ยก็จะปลูกให้มันได้ 2,000 ต้นไม่รู้จะได้ไหม มันคงจะถี่มากครับ ดู หลังจากฝนตกมา อันนี้เป็นดินที่เรา คลุกๆเข้ากับ ขี้มะกองนะครับ แต่ว่าพวกดินทรายดินอะไรที่เราคลุกๆแล้ว หลังจากฝนตก ดินก็ ลงไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็มีคลุกๆอยู่กับขี้มะกองบ้าง แต่ขี้มะกองเขาก็นี่ครับ คุณสมบัติของเขาก็คือ เขาเป็นฟิลเตอร์ที่ สามารถดูดซึมน้ำ ได้ดีครับ ได้ดีมาก ฉะนั้นช่วงนี้เราต้อง นี่ครับลักษณะ เราต้องรีบหาต้นกล้ามาลงครับ ว่าจะเดินระบบน้ำแล้วก็ เอาต้นกล้ามาลง มีปรับปรุง พื้นที่นี่ครับ ปรับปรุงพื้นที่ของเราให้สูงขึ้นมานิดนึง เพื่อให้น้ำมันเทออกอย่างนี้ครับ น้ำมันก็จะไหลลงที่ต่ำ น้ำจึงไม่ขังในแปลงของเรา ฉะนั้นที่ตรงนี้จึงสามารถปลูกดาวเรืองได้ ไหลลงที่ต่ำ แล้วเราก็ทำร่องขึ้นมา นำขี้มะกอง มาคลุกกับดินครับ หลังจากนั้นจากการพูดคุยของ กับสมาชิกในกลุ่มเขาก็บอกว่าคนที่มีประสบการณ์นะครับเขาบอกว่าให้นำพวก น้ำหมัก มาราด คือเอาง่ายก็คือปรับปรุงดินครับมาราดแล้วก็ หลังจากราดน้ำหมักเสร็จก็ จะใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนิดหน่อย ตามสภาพเท่าที่มีครับยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วก็นำฟางครับ นำฟางเข้ามา คล้ายๆว่า ห่มดินนะครับ ผมมาให้ดินเขาร้อน ห่มดินได้สักระยะหนึ่งก็ ลงปลูกเลย ประมาณนั้นก่อน ทำให้ดินเนี่ยมีคุณภาพ เราจึงมานั่งคุยกันใหม่ว่าส่วนมากคนที่ทำดาวเรืองก็อยากจะให้มันสวยแล้วก็ขายได้นะครับ มันเลยลืมโจทย์ไปว่า การที่ดาวเรืองเนี่ยจะสวยได้ส่วนมากก็คือเรื่องของดินนะครับ อยากให้มันสวย แต่พออยากให้มันสวยก็ลืมสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดนั่นก็คือ การปรับปรุงดินนี่นะครับ ดังนั้นเราจึงมาตั้งหัวข้อใหม่ก็คือ เราจะไม่ทำให้ดาวเรืองสวยหรืออะไร แต่เราจะเน้นไปที่ เราอยากจะปรับปรุงดินที่ตรงนี้ให้มันดี ปรับปรุงดินตรงนี้ให้มันดีครับ นี่คือหลังจากฝนตกลงมานะครับ ส่วนตรงนี้ข้างๆนะครับ ข้างๆร่องตรงนี้ก็ จะขุดคลอง อย่างนี้แหละครับ จะขุดคลองอย่างนี้แหละ แต่อาจจะไม่ใหญ่ขนาด ไม่ใหญ่ขนาดนี้ อาจจะเล็กๆ ครอบ ทำแล้ว แล้วก็ทำสะพานครอบครับเนี่ย ตอนนี้ก็จะไปสุดตรงแปลงครับ เป็น คลองเล็กๆ ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็น ที่คิดกันไว้นะครับ อันนี้ตายหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ มีแววไม่แน่ครับ อาจจะรอดอยู่ ฝนตกลงมา นี่ครับ มีแปลงอยู่ข้างๆ แปลงดาวเรือง เริ่มทำแปลงแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยลง ปรับปรุงดินอะไรเลย เพราะช่วงนี้มันร้อนมากครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็อาจจะเป็นพวก บานไม่รู้โรย พวกสร้อยทอง พวกคัตเตอร์ไป ทำแปลงประมาณนี้ครับ ไม่ใหญ่ ให้ออกดูมันดูสวยๆหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคลองใหญ่เลย แต่ว่าในการขุดครั้งแรกส่วนมากมันเป็นดินทรายเนาะ ดูข้างๆนี่ครับ มันก็จะ การเซาะหน้าดิน น่าจะพังหมดนะครับ อาจจะมีการปรับปรุงใหม่ เพราะว่ามันพอดินมัน ไหลลงมาอย่างนี้หมด คลองที่ขุดไปลึกๆมันก็จะตื้นเขินขึ้น นี่ครับ มันจะมีคลองของเราซอยหนึ่งก็คือ เล็กกว่านี้นิดนึง ก็คือตรงนี้ครับ ไหลลงมาเนี่ย แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาด แล้วคลองข้างๆอีก เล็กๆก็จะเล็กกว่าตัวนี้อีกนิดนึง ทำให้ระบบน้ำเขา ไหลลงไปเข้ามาสู่คลองใหญ่ คลองเล็กๆก็จะไหลลงมาตาม คลองนี้ ไหลลงมาเรื่อยๆแล้วก็ลง ที่เก็บน้ำก็คือคลองใหญ่นี่ นี่คือสิ่งที่คิดไว้ก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่นี่คือสถานการณ์ล่าสุดหลังจากฝน ซึ่งน่าจะมาจากพายุครับซึ่ง อาจจะเป็นพายุฤดูร้อน อันนี้คิดว่าเขาจะตายแล้วแต่ อาจจะรอดหรือเปล่า ตอนที่ย้ายออกมาก็ร้อนมากแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับแปลงนี้จะเป็นแปลงดอกไม้ ส่วนนี้คือแปลงหลักซึ่งเราจะเริ่มลงมือแล้วครับ เป็นแปลงสาธิต ส่วนลานเราก็เละ เละอยู่ครับเพราะว่ายังไม่มีอะไรล้อมอะไรบังเลย ฝนตกมาก็ เปียกหมดแล้วครับ เปียก นี่ก็คือคลองซึ่งระบายน้ำ จะให้น้ำไหลออกมาจากเทมาจาก แปลงดาวก็จะลงนี่แหละครับ ออกมาข้างๆทั้งหมด นี่เป็นแปลงสาธิตที่เราคิดกันไว้นะครับ ตีโจทย์มาจาก น้ำท่วม ก็จะปรับระดับให้มันสูงขึ้นเป็นแปลงอย่างนี้ก่อน ให้มันเทออกข้างทั้งหมดเลยครับข้างๆนี้ก็จะเป็นร่องเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ใหญ่ เป็นร่องให้น้ำเทออกอย่างสะดวก ทำให้ น้ำไม่ขังในแปลงนี่คือหลักการง่ายๆที่เราคิดขึ้นมาครับ แล้วก็จะปรับปรุงดินตัวนี้ให้เป็นแบบอย่าง แล้วค่อยๆปรับไปทีละแปลงทีละแปลงครับ ให้มันได้ก่อน นี่แหละครับคืออัปเดตล่าสุดของแปลงสาธิตของเราครับ แล้วก็ค่อยเจอกันในอัปเดตครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ